ทางหลัง ทางหลัง ทางหลังเจ้า ถอยไปอีก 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 ถอยหลัง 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 ดูข้างหลังหน่อย ยังลงอีก ถอย เออ ตั้งขาออก ตั้งขาออก ถอยหลังอีกมี่ พูดถอยหลังอีกก้าว พูดอีกก้าวหนึ่ง
ไม่มันนี่สิ
โอ้ย ไวก็ยังนี่ ปลาแล่นเว้ย เออ เอา งมเข้ามาบัด งมมาก็ได้บัด งมยาวๆ กวดมา ซ้ายขวา ค่อยๆ ใจเย็น เสร็จแล้วบ่
คือที่ขึ้นมา คือพี่
ปลาวีวี ถอยหลังอีก ถอยหลังอีก ชุบไฟเขียว บ่เห็น บ่เห็น ไปอีก ไปไหม จะมา เออ นี่ นี่ มี เห็นไหม เออ โอ้ย เออ คือแล้วพี่น้อง
ไงบ้าง
ปลานี่ เอาจับปลาก่อน เอาถุงไว้ก่อน อยู่ข้างหน้านี่นะ อยู่ข้างหัวเข่าน่ะ
นี่สิ
เออ งมลงไป ค่อยๆ งมไป เออ บาดนี้ ได้แทนบ่
พี่น้อง มันหลุดมือ
บาดนี้บ่หลุดบ่
จับสองมือ
กะหลุด
หลุดมือ แต่ว่าจับมือเดียว จับปลามือเดียวพี่น้อง
เออ ว่าไป
จับสองมือมันบ่ ยังมันหลุด จับปลาสองมือ
ตอนนี้เริ่มหาแล้วพี่น้อง น้ำบกแล้ว ไปต่อครับพี่น้อง โอ้โห ใส่ความสามารถพิเศษสิ นี่ครับ